ไปพักว่า
ได้ครับให้จบเลย
โอเค ผลงานของซีกับ นุผลงานของ โอ้ยเชี่ยกูบอกเลยมึงอย่ามุกอย่ามุกเอา
มียาดมไหมมียาดมไหม
ขอ มียาดมไหมคะ มีค่ะไม่นะนะโอเคนะ
ลุกเลย
เอาทุกคน
เป็นไรอ่ะ
มีพัก
ไม่ไหวหรอ
กินข้าวไหมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้
ยังไงอ่ะเราเชื่อสนิทใจเลยอ่ะน่าสงสารเขานะ
ก็ตอนแรก
ไม่โกรธครับไม่โกรธ
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็แบบตื่นเต้นมากแบบรู้สึกสนุกครับอยากลองแกล้งเฮียดูเพราะไม่เคยแกล้งแบบนี้เลย แต่ว่าพอแกล้งแล้วแบบเห็นเฮียเป็นห่วง แล้วก็เริ่มไม่อยากแกล้งแล้วครับจริงๆตอนนั้นพอเสร็จแล้วก็รู้สึกแอบรู้สึกผิดนิดนึงด้วยที่แกล้ง
ขอโทษหน่อยไหมขอโทษหน่อยไหมเออ
โอ้ยไม่ได้โกรธขนาดนั้นครับผมเราแค่แบบว่าเป็นห่วงอะไรมากกว่าครับผม
ขอโทษครับ
เฮ้ยขอโทษทำไมอ่ะ
เป็นลม
สรุปครั้งหน้าเฮียแกล้งผมบ้างแล้วนะ
โอเคครับ
ก็คุยเล่นกันอยู่ถ้าครั้งหน้าหนูแกล้งหนูเฮียไม่เชื่อนะ
ตกใจมากๆครับที่ อยู่ดี ไม่ถึง 5 นาทีก็ขายหมดเลยที่นั่งตั้งประมาณ 3,000 ที่นั่งครับ ไม่คิดว่าทุกคนจะมีแบบคนมาหามาดูเยอะขนาดนี้ครับทั้งที่เป็น แฟนมีตคอนเสิร์ตครั้งแรกของผมด้วย ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่สุดเลย แอบบนไว้นิดหน่อยครับว่าแบบว่าถ้า บัตรออนไลน์ครับขายแบบเกิน 9999 ใบจะติดปีก ติดปีกโชว์ครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
จริงๆมันของทางฝ่ายเกาหลีครับที่ดูแลเราก็ตอนแรกขาไปก็มีการ์ดครับผมแต่ก็ตอนหลัง เหมือนเราก็ได้คุยกับทางทีมเกาหลีแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะครั้งหน้าก็จะมีการ์ดมาดูแลพวกเราแต่ตอนที่เราไปนะตอนนั้นเราก็พยายามแบบช่วยเหลือกันมากสุดไม่ว่าจะเป็น AR หรือว่าทีมช่างหน้าช่างผมก็ช่วยกันดูแลกันสุดๆครับผม
ก็คือ AR กับช่างหน้าช่างผมก็คือเป็นการ์ดให้เราแทน
ใช่ทุกวันนี้ก็เป็นครับผมใช่
จริงๆมันใช้ชีวิตลำบากไหมพอแบบว่าคนอยากเข้าหาเราเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ย
ใช้ชีวิตลำบากไหม ที่จริงเรา
ผมไม่ได้มองว่าลำบากครับ จริงๆเราก็ดีใจด้วยซ้ำครับที่มีคนแบบรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆครับ
มันมีเขามีแบบเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวเราไหม
ก็เห็นบ้าง
อาจจะมี
บ้างแต่ไม่ได้บ่อย
แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้าไม่ทันตั้ง ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ
จริงๆมันมีกลัวไหมพอแบบว่าคนเข้ามารุมเยอะๆโดยที่แบบเรายังไม่แบบว่าตั้งตัวหรือว่า ไม่มีคนมากันอย่างเงี้ยมันต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงบ้าง พี่ซีต้องปกป้องน้องหรือว่าน้องจะปกป้องพี่ดี
ช่วย <laughs> ช่วยกันปกป้องครับ
ช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกันนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
เวลาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเราบอกกับเขายังไงบ้างอะ
อืม
บอกกับเขายังไงก็เราก็มีการคุยกับทางค่ายครับผมแล้วก็ประกาศจากทางค่ายอืมไม่ว่าอาจจะมีทั้งภาษาไทยอังกฤษหรือว่าภาษาต่างชาติก็ จริงๆก็ให้ทางค่ายประกาศเนาะอย่างที่บอกไปอยากให้ความร่วมมือทุกคนจะได้ happy ตัวศิลปินตัวแฟนคลับจะได้ happy